คลองไทยสร้างเศรษฐกิจไทยให้
สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพครับกับผมสายัณห์ อินทรภักดิ์ หัวหน้าพรรคคลองไทยครับ วันนี้มายืนอยู่ที่ ทะเลสาบเดดซีนะครับ เดดซีหรือทะเลสาบมรณะ ซึ่งเป็นทะเลสาบ น้ำเค็มที่สุดในโลก มีพื้นที่ครอบคลุมสามประเทศนะครับ ประเทศจอร์แดน รัฐปาเลสไตน์แล้วก็อิสราเอล นะเป็นทะเลสาบที่ เป็น จุดที่เป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวทั่วโลกนะครับ ใครๆก็อยากจะมาชมทะเลสาบเดดซี เป็นทะเลสาบที่อยู่บนที่ราบสูง นะครับด้านหน้าเป็นภูเขา นะด้านหลังก็เป็นภูเขา แล้วก็มีโรงแรมมากมายขณะนี้ นักธุรกิจทั่วโลกมาลงทุนโรงแรมใหญ่ๆมากมายมหาศาลนะครับ แล้วก็มีพื้นที่ส่วนหนึ่งเป็นที่สาธารณะที่ให้ประชาชนได้มา ได้มาเที่ยวได้นะครับเพราะนั้น ก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของโลก ถ้าเรามีโครงการคลองไทยของเราเนี่ยนะครับก็จะยิ่งใหญ่กว่านี้เยอะมาก นะโครงการคลองไทยยิ่งใหญ่กว่านี้เยอะเพราะฉะนั้น วันนี้ อะไรก็ตามที่เป็นแหล่ง ที่เป็นแหล่งน้ำใหญ่ๆ ที่เป็นพื้นที่ เดินเรือเนี่ยนะครับหรือพื้นที่ท่องเที่ยวทางน้ำเนี่ย พี่น้องประชาชนจะให้ความสนใจมากทั่วโลก เพราะเรามาร่วมกันสร้างคลองไทยเพื่อที่จะให้ประเทศไทยเรามีแหล่งท่องเที่ยวสำคัญ ทำนองเดียวกับ ทะเลสาบเดดซี คลองไทยก็จะเป็นหนึ่งเดียวในโลก เหมือนทะเลสาบเดดซีที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกและคนทั้งโลกก็อยากจะมาชมกัน ร่วมกัน สร้างคลองไทยไปกับพรรคคลองไทยขอบคุณพี่น้องทุกท่านครับสวัสดีครับ
ยิ่งใหญ่ตลอดกาล